เมื่อความรักและความเคียดแค้นในอดีต ระหว่างเจ้าชายผู้สูงศักดิ์และหญิงสาวกำพร้า กลายเป็นเหตุทำให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเอาไว้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องปอนนิยินเซลวัน part สองก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ณ วิหารแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวกำพร้าชื่อว่านันทินี เธอเป็นเด็กสาวที่ไม่เหมือนคนอื่น เนื่องจากเธอไม่ชอบเพชรพลอยเครื่องประดับ และไม่สนใจเข้าไปใช้ชีวิตในวัง แม้เจ้าหญิงกุณทวัยจะเมตตาพาเธอเข้าวัง แต่สุดท้ายเธอก็หลบหนีกลับมาอยู่ที่วิหาร เนื่องจากเธอรู้ตัวว่าเด็กกำพร้าอย่างเธอ เป็นแค่ตุ๊กตาให้คนชั้นสูงเล่นแต่งตัวสนุกสนุกซึ่งการที่เธอหนีออกจากวัง มันก็ทำให้เจ้าหญิงกุณทวัยไม่พอใจเอามากๆ แต่ในขณะเดียวกัน เจ้าชายการิกาลันกลับสนใจนันทินี เนื่องจากเธอมีความงดงาม และมีนิสัยไม่เหมือนหญิงสาวคนอื่น หลังจากเว้นว่างจากการฝึกซ้อมต่อสู้ การิกาลันจึงมักจะตามมาจีบนันทินีอยู่บ่อยๆ ซึ่งเธอเองก็ดูเหมือนจะมีใจให้ แต่ด้วยชนชั้นที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว มันก็ทำให้เธอหวั่นกลัว เธอเลยปิดกั้นตัวเองเอาไว้แต่การิกาลันไม่ได้สนใจเรื่องชนชั้น เขายังคงเดินหน้าจีบนันทินีต่อ จนในที่สุดเธอก็เริ่มใจอ่อน ยิ่งตอนที่การิกาลันต้องไปร่วมรบในสงคราม ระยะทางที่ห่างไกลและความเป็นห่วง มันก็ได้ทำให้เธอรู้ใจตัวเอง หลังจากที่การิกาลันกลับมา เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัว ด้วยการยอมให้การิการันพาไปแนะนำตัวในวัง แต่ทั้งราชินีและเจ้าหญิงก็ไม่พอใจมากๆ ที่เด็กกำพร้าไร้ชาติตระกูลอย่างนันทินี จะมาเป็นว่าที่องค์ราชินีในอนาคต ราชินีจึงถือโอกาสที่การิการันไปออกรบ ขับไล่นันทินีออกไปจากอาณาจักร ซึ่งหลังจากนั้นมันก็มีข่าวลือ ว่านันทินีถูกกษัตริย์วีระปันติยันลักพาตัวไป กาลิการันเลยไม่สามารถพาเธอกลับมาได้ หลายปีต่อมา อาณาจักรโจลากำลังอยู่ในความวุ่นวาย ทั้งทางการเมืองและสงครามภายใน ซึ่งความตึงเครียดมันก็ยิ่งมีมากขึ้น เมื่อมีข่าวลือว่าน้องชายของการิกาลัน ที่ชื่อว่าอรุณโมลี จมน้ำตายในระหว่างเดินทางด้วยเรือ ซึ่งบางฝ่ายก็เชื่อว่าเป็นการลอบสังหาร ที่เกิดจากความขัดแย้งการเมืองภายใน แต่บางฝ่ายก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของพวกปันดิยะ โดยมีนันทินีผู้เคียดแค้นอยู่เบื้องหลัง เนื่องจากเธอต้องการแก้แค้นให้กับการตายของกษัตริย์วีระปันติยัน ในฐานะที่เธอเป็นบุตรสาวบุญธรรม ซึ่งเป้าหมายแก้แค้นต่อไปของเธอ ก็คือคนรักเก่าอย่างการิกาลัน โดยเธอได้ใช้ความงดงามหวานเสน่ห์หลอกล่อให้กษัตริย์ปัลลวะ เชิญการิกาลันมาที่เมืองกุฏธัมปุระ โดยอ้างว่าเป็นการมาเจรจาปณีประนอมทางการเมือง ตัดฉากไปที่เจ้าชายมาทุรันตกา เขาเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจบารมี เป็นที่เคารพและยอมรับจากเจ้าเมืองหลายๆคน จนเขาคิดว่าตัวเขามีสิทธิ์อย่างชอบธรรมในบัลลังก์ เขาเลยตัดสินใจไปขอการสนับสนุนจากกลุ่มนักรบศิวะ เพื่อที่จะเปิดฉากต่อสู้กับการิกาลัน ในศึกแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดบัลลังก์ ซึ่งเมื่อกษัตริย์โคติกะแห่งราชราตะศัตรูคู่อาฆาตของการิกาลัน ได้รู้เรื่องศึกแย่งชิงบัลลังก์ภายในโจละ เขาก็ตัดสินใจส่งลูกสาวมาแต่งงานกับมาทุรันตกา เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรี และเพื่อช่วยให้มาทุรันตกาได้ขึ้นครองราชย์แทนการิกาลัน ตัดฉากไปที่อรุณโมลี น้องชายของการิกาลัน ความจริงแล้วเขายังไม่ตาย เนื่องจากมีหญิงชราปริศนาคนหนึ่งดำน้ำลงไปช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ถึงแม้เขาจะรอดมาได้ ชีวิตของเจ้าชายอรุณโมลีก็ยังไม่ปลอดภัย เพราะในตอนนี้เขากำลังป่วยหนัก แถมยังต้องคอยหลบๆซ่อนๆ เพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ว่าเขายังไม่ตาย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ ที่อรุณโมลีมีข้าบริพารรับใช้ผู้ซื่อสัตย์และมีทหารคู่กายฝีมือดีอย่างวันติยาเทวัน ที่คอยปกป้องดูแลเจ้าชายด้วยชีวิต ซึ่งเมื่อศัตรูผ่านเข้ามาใกล้ วันติยาเทวันก็เสี่ยงชีวิตวิ่งหลอกล่อศัตรูไปทางอื่น เพื่อให้ข้าบริพารที่เหลือพาเจ้าชายไปรักษาตัวที่วัด ตัดฉากไปที่กษัตริย์ปัลลวะ เขาได้เดินทางมายืนยันข่าวการตายของอรุณโมลี ซึ่งนั่นก็ทำให้การิกาลันทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้น แถมเขายังมั่นใจว่าเป็นฝีมือของนันทินี เนื่องจากเขารู้ดีว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มมือสังหารปันดิยะ ทางด้านกษัตริย์ปัลลวะที่ถูกนันทินีเป่าหูมา จึงได้เข้าไปช่วยพูดแก้ต่างให้เธอ แถมหลังจากนั้นเขาก็ยังแนะนำให้การิกาลันเดินทางไปเจรจาปณีประนอม แทนการไปสู้รบกับมาทุรันตกา เนื่องจากนันทินีบอกกับเขามาว่า การเจรจาคือทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งก็แน่นอนว่าการิกาลันไม่เชื่อ เขารู้ดีว่ามันคือกลลวงของนันทินี แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับตอบรับคำเชิญ เพราะถึงแม้เขาจะโกรธกับสิ่งที่นันทินีทำมากแค่ไหน แต่ในใจเขาก็ยังรักเธออยู่เหมือนเดิม เขาเลยตัดสินใจว่าจะไปพบเธอ เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่าง ส่วนทางด้านนันทินี เธอเองก็ดูเหมือนจะยังรักการิกาลันอยู่เช่นกัน เพราะเธอยังเก็บแหวนที่เขาเคยให้เอาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นความเครียดแค้นที่ถูกขับไล่ และบุญคุณที่กษัตริย์วีระปันติยันรับเลี้ยงเธอ มันก็ทำให้เธอจำต้องเดินหน้าแก้แค้น ซึ่งภาพตอนที่การิกาลันลงมือฆ่ากษัตริย์วีระปันติยัน มันก็ยังคงติดตาฝังใจเธอ จนทำให้เธอยอมทนเจ็บปวด หันคมดาบใส่คนที่เธอรักมากๆ ซึ่งนอกจากชีวิตของการิกาลันแล้ว อีกหนึ่งเป้าหมายแก้แค้นของเธอ ก็คือกษัตริย์สุนทราพ่อของการิกาลัน ซึ่งในระหว่างที่เธอนั้นกำลังอธิบายแผนลอบสังหารให้คนของเธอฟัง วันติยาเทวัน ทหารคู่กายของอรุณโมลีที่ถูกจับตัวไป ก็บังเอิญฟื้นขึ้นมาได้ยินพอดีเขาจึงต้องหาทางเอาตัวรอดเพื่อที่จะได้ไปเตือนให้การิกาลันรู้ตัวโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกเรื่องที่อรุณโมลียังมีชีวิตอยู่เพื่อที่เขาจะได้เล่าให้นันทินีฟังว่าหญิงชราที่ช่วยชีวิตอรุณโมลีเอาไว้มีใบหน้าที่เหมือนกับนันทินีมากๆซึ่งเมื่อเธอได้รู้เรื่องนี้เธอก็ตัดสินใจปล่อยตัววันติยาเทวันและกับการที่เขาจะต้องมาบอกให้เธอรู้เมื่อเขาเจอหญิงชราคนนั้นอีกครั้งเนื่องจากนันทินีคิดว่าหญิงชราคือแม่ของเธอหลังจากที่ถูกปล่อยตัววันติยาเทวันก็รีบกลับไปเมืองหลวงเพื่อแจ้งเตือนให้กษัตริย์สุนทราระวังตัวแต่ในตอนนี้ที่นั่นก็กำลังตึงเครียดเนื่องจากเจ้าชายมาทุรันตกาได้ยกกำลังทหารศิวะมากดดันกษัตริย์เรื่องสิทธิ์การขึ้นครองบัลลังก์เหนือการิกาลันด้วยเหตุนี้วันติยาเทวันกับเจ้าหญิงกุณทวัยจึงต้องแอบมาเจอกันอย่างลับๆและในขณะเดียวกันนั้นข้ารับใช้คนหนึ่งก็ได้ไปแจ้งข่าวดีกับการิกาลันว่าอรุณโมลียังไม่ตายซึ่งข่าวดีนี้ก็ทำให้การิกาลันดีใจมากๆโดยหลังจากนั้นทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิงก็เดินทางมาหาอรุณโมลีที่วัดซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้รับการรักษาจนหายดีแล้วแต่หลังจากที่พี่น้องทั้งสามดีใจกันได้ไม่นานวันติยาเทวันก็ได้มาแจ้งเรื่องแผนลอบสังหารพร้อมทั้งขอให้การิกาลันยกเลิกการเดินทางไปตามคำเชิญของนันทินีแต่ไม่ว่าใครจะเตือนยังไงการิกาลันก็ยังยืนกรานว่าจะไปเพื่อที่จะได้ไปพบกับนันทินีและเพื่อทำให้บรรดาเจ้าเมืองต่างๆได้เห็นว่าเขารู้ถึงแผนการและเกมการเมืองที่หวังโค่นอำนาจของเขาในขณะเดียวกันนั้นกลุ่มมือสังหารปันดิยาก็ได้รู้ว่าอรุณโมลียังมีชีวิตอยู่แต่การลงมืออีกครั้งมันก็ทำได้ยากเพราะอรุณโมลีหลบซ่อนตัวอยู่ในวัดที่มีการคุ้มกันดูแลโดยพระสงฆ์เป็นอย่างดีมือสังหารคนหนึ่งจึงแฝงตัวเป็นชาวบ้านแล้วก็ปล่อยข่าวเรื่องที่อรุณโมลีหนีมาซ่อนตัวเพื่อให้ชาวบ้านแห่มาเคารพกราบไหว้ซึ่งในอีกไม่กี่วันก็จะมีการฉลองเทศกาลประจำปีพอดีมือสังหารที่แฝงตัวมาเป็นชาวบ้านจึงได้ขอให้เจ้าชายอยู่ร่วมฉลองด้วยกันเพื่อที่จะได้ลงมือสังหารได้โดยง่ายซึ่งวันติยาเทวันก็รู้ถึงความเสี่ยงนี้ดีเขาจึงคอยตรวจตราอย่างเข้มงวดในที่สุดเขาก็เจอกลุ่มคนน่าสงสัยซึ่งเขาก็ได้วิ่งไล่ล่าตามไปจัดการแต่ในขณะเดียวกันนั้นกลุ่มมือสังหารที่แฝงตัวมาเป็นพระสงฆ์ก็กำลังจะลงมือในโบสถ์แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถลงมือได้เพราะบรรดาพระสงฆ์จำนวนมากได้เข้ามาเป็นโล่กำบังให้อรุณโมลีตัดฉากกลับมาที่วันติยาเทวันแม้ว่าเขาจะไล่ล่าไปจัดการมือสังหารได้หลายคนแต่มันก็ยังเหลือมือสังหารคนหนึ่งที่แฝงตัวมาเป็นควานช้างซึ่งในตอนนี้ทั้งวันติยาเทวันและข้ารับใช้ก็ดูเหมือนจะไปเตือนเจ้าชายไม่ทันแล้วแต่ความฉลาดและสายตาที่เฉียบคมก็ทำให้อรุณโมลีรู้ว่าควานช้างคือมือสังหารเขาจึงได้บังคับช้างจัดการมือสังหารคนนั้นไป ตัดฉากไปที่เจ้าหญิงกุณทวัยในตอนที่เธอไปหาอรุณโมลีเธอได้ถามถึงเรื่องหญิงชราที่หน้าเหมือนนันทินีซึ่งอรุณโมลีก็พูดตรงกันกับวันติยาเทวันว่าหญิงชราคนนั้นหน้าเหมือนนันทินีมากๆซึ่งสาเหตุที่เธอสนใจหญิงชราก็เป็นเพราะเธอจำได้ว่าก่อนหน้านี้เธอเห็นว่าพ่อมีสีหน้าตื่นตกใจมากๆเมื่อเห็นใบหน้าของนันทินีครั้งแรกเมื่อกุณทวัยกลับมาถึงวังเธอจึงเข้าไปถามพ่อถึงเรื่องนี้ทันทีซึ่งกษัตริย์สุนทราก็ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เขาเสียใจและรู้สึกผิดมากที่สุดโดยในตอนที่เขายังเป็นหนุ่มเลือดร้อนหลังจากที่ถูกกองทัพปันดิยะโจมตีเขาก็ได้หลบหนีไปยังเกาะแห่งหนึ่งซึ่งก็มีหญิงสาวชาวเกาะมาช่วยเขาไว้เธอมีชื่อว่ามันทากินีโดยหลังจากนั้นทั้งสองก็ตกหลุมรักกันแต่เมื่อสุนทรากลับไปอาณาจักรโจละเขาก็ทิ้งคำสัญญาที่ให้ไว้กับเธอเพื่อที่จะขึ้นครองบัลลังก์แห่งโจละและพอเขาจะกลับไปตามหาเสนาบดีก็ได้บอกข่าวร้ายว่ามันทากินีจมน้ำตายไปแล้วซึ่งเมื่อเจ้าหญิงกุณทวัยได้รู้เรื่องนี้เธอก็สงสัยว่านันทินีอาจเป็นพี่สาวต่างแม่ของเธอแม้กษัตริย์สุนทราจะปฏิเสธว่าไม่ใช่แต่เจ้าหญิงก็ยังไม่เชื่อเพราะก่อนหน้านี้นันทินีถูกขับไล่ออกไปเพื่อไม่ให้ได้แต่งงานกับการิกาลันราวกับว่าเป็นความจงใจเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องพ่อเดียวกันแต่งงานกันหลังจากนั้นกุณทวัยจึงตัดสินใจไปถามแม่ถึงเรื่องนี้ซึ่งราชินีก็ยอมรับตามตรงว่าเธอรู้เรื่องรักแรกของกษัตริย์สุนทราแต่เธอก็ยืนยันได้ว่านันทินีไม่ใช่ลูกสุนทราตามที่กุณทวัยเข้าใจ ตัดฉากไปที่การิกาลันเขายังคงเจรจากับบรรดาเจ้าเมืองที่ต้องการให้มาทุรันตกาขึ้นนั่งบัลลังก์มากกว่าที่จะเป็นคนแข็งกร้าวอย่างการิกาลันและเนื่องจากพวกเจ้าเมืองไม่อยากให้เกิดสงครามพวกเขาจึงเสนอให้แบ่งโจลาเป็นสองส่วนเพื่อให้การิกาลันกับมาทุรันตกาแบ่งกันปกครองแต่การิกาลันก็ไม่เห็นด้วยมากๆที่จะแบ่งแยกอาณาจักรแบบนี้เขาจึงตัดสินใจยอมถอยให้มาทุรันตกาได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แทนเขาแต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่ากองทัพและแดนเหนือจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเพื่อรับประกันความปลอดภัยให้อรุณโมลีแต่ก็แน่นอนว่ามีเจ้าเมืองบางคนไม่เห็นด้วยภายหลังจากนั้นพวกเขาจึงได้ยกทัพบุกไปปิดล้อมวังเพื่อที่จะจัดการมาทุรันตกาและพรรคพวกแต่ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้อรุณโมลีก็ได้กลับมาห้ามไว้ได้ทันโดยเขาได้บอกกับเจ้าเมืองให้เคารพและยอมรับการตัดสินใจของทุกฝ่ายตัดฉากไปที่มือสังหารปันดิยะพวกเขาได้บุกเข้ามาซ่อนตัวในวังเพื่อหาโอกาสลอบสังหารกษัตริย์สุนทราแต่ก็มีหญิงรับใช้คนหนึ่งบังเอิญผ่านมาเห็นเธอจึงไปแจ้งให้แม่ทัพรู้แต่ในขณะเดียวกันนั้นเหล่ามือสังหารก็กำลังจะลงมือในตอนที่กษัตริย์อยู่คนเดียวแต่พวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยมันทากินีที่แอบตามมาตั้งแต่ทางเข้าเมืองโดยหลังจากที่ไล่พวกมือสังหารไปได้เธอก็แอบเข้าไปมองคนรักใกล้ๆซึ่งเมื่อกษัตริย์สุนทราตื่นมาเห็นเขาก็ทั้งตกใจและดีใจที่คนรักที่เขาคิดว่าตายไปแล้วมาอยู่ต่อหน้าเขาในตอนนี้แต่ทันใดนั้นมือสังหารก็ได้กลับมาอีกครั้งทางด้านมันทากินีเลยเอาตัวไปบังสอนเพื่อช่วยชีวิตคนที่เธอรักเอาไว้ จากนั้นไม่นานเสียงร้องแห่งความเสียใจของกษัตริย์ก็ดังลั่นจนทำให้อรุณโมลีได้ยินเขาจึงรีบตามมาจัดการมือสังหารโดยฝีมือการต่อสู้ที่เก่งเกินต้านตัดฉากไปที่วันติยาเทวันเขาบังเอิญไปเห็นคนเข้าออกผ่านทางช่องลับซึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยนี้มันก็ทำให้เขาพอจะรู้ได้ว่ามันอาจทำให้การิกาลันอยู่ในอันตรายซึ่งเมื่อวันติยาเทวันแอบตามไปดูเขาก็ได้เห็นว่าคนเหล่านั้นคือมือสังหารที่จะมาฆ่าการิกาลันแต่ทางด้านนันทินีก็ได้สั่งให้รออยู่ข้างนอกเพราะเธอต้องการเป็นคนลงมือเองโดยในระหว่างที่เธอรอการิการันวันติยาเทวันก็ถือโอกาสนี้เข้าไปขอร้องให้เธอเปลี่ยนใจแต่ไม่นานหลังจากนั้นการิกาลันก็มาถึงวันติยาเทวันเลยต้องเข้าไปหาที่ซ่อนตัวเพราะก่อนหน้านี้เจ้าชายได้สั่งห้ามไม่ให้เขาตามมาเนื่องจากความจริงแล้วเขาจงใจมาเพื่อสะสางความทุกข์ทรมานในใจโดยถ้าหากนันทินียังยืนยันว่าจะไม่มีวันให้อภัยเขาก็ยินดีตายเพื่อให้เธอได้ล้างแค้นแต่พอจะลงมือจริงๆนันทินีกลับไม่สามารถทำได้เพราะอีกใจหนึ่งเธอก็ยังรักเมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้นการิกาลันจึงได้ลงมือด้วยตัวเองซึ่งทางด้านวันติยาเทวันที่จะเข้าไปช่วยก็ถูกขัดขวางเอาไว้แถมหลังจากนั้นเขาก็ยังถูกสงสัยว่าอรุณโมลีส่งเขามาฆ่าพี่ชายเพื่อแย่งชิงบัลลังก์การตายของการิกาลันสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับทั้งราชวงศ์และประชาชนส่วนคนที่ทั้งรักทั้งแค้นอย่างนันทินีก็กำลังตกอยู่ในความสับสนเพราะที่ผ่านมาเธออยากแก้แค้นมาโดยตลอดแต่ในตอนนี้เธอกลับเสียใจมากๆกับการตายจากไปของการิกาลันยิ่งไปกว่านั้นเธอยังได้มารู้ความจริงที่น่าตกใจจากอดีตทหารปันดิยะคนหนึ่งว่าในอดีตเขาได้นำทางกษัตริย์วีรปันติยันไปไล่ล่าสุนทราที่เกาะลังกาแต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็พบว่าสุนทราหลบหนีกลับไปขึ้นครองราชย์แล้วทางด้านกษัตริย์วีรปันติยันจึงได้แก้แค้นด้วยการทำร้ายขืนใจมันทากินีจนในที่สุดเธอก็ตั้งท้องซึ่งนั่นก็หมายความว่าพ่อที่แท้จริงของนันทินีคือกษัตริย์วีรปันติยันผู้ที่เธอสำนึกบุญคุณมาโดยตลอดว่าเขาชุบเลี้ยงเธอในฐานะลูกบุญธรรมซึ่งความจริงอันโหดร้ายนี้ก็ทำให้นันทินีเจ็บปวดมากๆจนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองตัดฉากกลับไปที่กษัตริย์ปัลลวะเขาปักใจเชื่อมากๆว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของการิกาลันคืออรุณโมลีเขาจึงมาเข้าร่วมกับกษัตริย์โคติกะเพื่อขอให้ช่วยกำจัดอรุณโมลีแต่พันธมิตรอย่างเจ้าชายมาทุรันตกาก็ได้ออกตัวคัดค้านต่อต้านเพราะเขาไม่อยากให้มีการนองเลือดเข้าถึงขั้นยอมทิ้งการสนับสนุนจากกษัตริย์โคติกะและยอมสละบัลลังก์ให้อรุณโมลีดีกว่าการยอมให้ศัตรูบุกไปโจมตีโจละในขณะเดียวกันนั้นวันติยาเทวันในฐานะผู้ต้องสงสัยก็ได้ถูกนำตัวขึ้นพิจารณาความผิดโดยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนลงมือแต่เขากลับสารภาพว่าเขาทำให้การิกาลันตายเนื่องจากเขาทำหน้าที่ล้มเหลวจนไม่สามารถปกป้องการิกาลันได้ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น อีกบุคคลที่รู้ถึงแผนลอบสังหารของนันทินี ก็ได้เข้ามารับสารภาพผิด ว่าเขาเองก็บกพร่องในหน้าที่ ปล่อยปละละเลยให้มือสังหารปันดิยะ สามารถลักลอบเข้ามาลงมือได้ ซึ่งคำสารภาพนั้นก็ทำให้วันติยาเทวันพ้นจากข้อกล่าวหา แต่เขาก็ยังอยากจะรับโทษ ที่เขาปกป้องการิกาลันไว้ไม่ได้ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น กองทัพของกษัตริย์โคติกะก็ได้ยกทัพบุกมาพอดี วันติยาเทวันจึงจะเสี่ยงชีวิตเข้าร่วมรบ เพื่อเป็นการชดใช้ความผิด ซึ่งศึกสงครามในครั้งนี้ ทางด้านอรุณโมลีก็เป็นรองอยู่มาก เพราะศัตรูมีจำนวนเยอะกว่าถึงสามเท่า แต่ก็ยังดีที่เจ้าชายมาทุรันตกาและกองทัพศิวะ ตัดสินใจเข้ามาช่วยอรุณโมลีรบ ซึ่งกองกำลังที่มาเสริมพร้อมด้วยยุทธวิธีการรบอันชาญฉลาด มันก็ทำให้อรุณโมลีพลิกมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ และในที่สุดกองทัพของอรุณโมลีก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เขากลายเป็นว่าที่กษัตริย์คนต่อไปที่เหมาะสมที่สุด แต่เขากลับสละบัลลังก์นี้ให้เจ้าชายมาทุรันตกา เพื่อความสงบสุขและประโยชน์สูงสุดของอาณาจักร หลังจากนั้นอรุณโมลีก็ได้สร้างกองทัพเรือขนาดใหญ่ ออกเดินทางพิชิตดินแดนข้ามน้ำข้ามทะเล สิบสี่ ปีหลังจากนั้น อรุณโมลีก็ได้กลับมาขึ้นครองราชย์ต่อจากมาทุรันตกาที่ตายจากไป ซึ่งเขาก็เป็นที่รู้จักในนามพระเจ้าราชาราชแห่งโจละ ผู้เป็นราชาแห่งราชา หลายๆ สงครามในประวัติศาสตร์ มักมีต้นตอมาจากความรักโลภโกรธหลง รวมกับเหตุผลทางการเมืองการปกครอง แม้ในโลกยุคปัจจุบันจะไม่ค่อยมีการทำสงครามเหมือนในอดีต แต่ความรักโลภโกรธหลง ก็ยังคงเป็นต้นตอของความสูญเสียไม่ต่างจากในอดีต สำหรับใครที่ชอบหนังแนวนี้ ก็บวกหนึ่งบอกแอดไปได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ